สมัครแอร์ที
ทีไรไม่ได้สักทีเพราะพลาด ห้า ข้อนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้พอเวลาที่แบบไปเจอสถานการณ์ที่ต้องสัมภาษณ์แล้วรู้สึกประหม่าตื่นเต้นจนทำให้ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย เช่นว่าตอบคำถามก็สั่นๆ ควบคุมมือไม่ได้ ควบคุมน้ำเสียงไม่ได้ ควบคุมสายตาไม่ได้ อันที่สองนะคะ ลืมยิ้มจากตอนแรกที่บอกว่าควบคุมไม่ได้ใช่ไหมด้วยความที่แบบเราตื่นเต้นเราประหม่าเลยกลายเป็นว่าเราลืมยิ้ม ลืมรอยยิ้ม ฉะนั้นจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะให้ยิ้มตลอดเวลาให้ได้แบบธรรมชาตินะ ยิ้มก็ต้องยิ้มธรรมชาตินะ ไม่ใช่แบบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ธรรมชาตินึกออกว่า อย่างที่ สาม ก็คือตอบคำถามไม่ตรงประเด็นหลายคนเป็น เวลาตอบคำถามเนี่ยชอบแบบว่าชักแม่น้ำทั้งห้ามายกตัวอย่างเช่นทำไมถึงอยากจะเป็นแอร์ใช่ป่ะกลับไปตอบว่า อาชีพแอร์เนี่ยมันทำอะไรบ้าง มันได้เจอคนเยอะมันทำอะไรบ้าง มันได้ทำอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งเฮ้ยประเด็นคืออะไร ประเด็นเขาถามว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์ตอบให้ตรงประเด็นสิเพราะอ๋อชอบ ชอบในลักษณะอาชีพ ชอบในไลฟ์สไตล์ของการทำงาน หรือชอบใน characteristic ตอบให้มันตรงประเด็น อย่าอ้อมค้อม และอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ อย่างที่ สี่ ก็คือว่าใครก็ตามที่แบบมีสคริปต์มา ท่องจำมา จะบอกว่าเขารู้นะ เพราะว่าเวลาที่คุณพูดมามันดูไม่ธรรมชาติเลย ใครที่ท่องจำเลิกท่องได้แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบทุกอย่างตามที่เราเตรียมเอาไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ ขอให้น้องเป็นตัวของตัวเองแล้วพยายามค่อยๆ อธิบายอธิบายมาแบบนี้ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องสคริปต์เป๊ะ แล้วก็อย่าท่อง ให้พูดเป็นธรรมชาติทำยังไงก็ได้ให้เหมือนกับมนุษย์คุยกับมนุษย์อะไม่ใช่มันเหมือนกับมนุษย์กำลังคุยกับหุ่นยนต์อยู่ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ อยากจะฝากทุกคนไว้เรื่องของบุคลิกเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าน้องจะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะ แต่พอเวลาพูดพูดออกมาแล้วดูไม่แพง ฉะนั้นขอให้บุคลิกเนี่ยมันล้อกันไป ขอให้ทำตัวเองให้รู้สึกเป็น professional เพราะว่า once ที่น้องใส่ยูนิฟอร์มของสายการบินเขาแล้วเนี่ย น้องจะกลายเป็น brand ambassador ของสายการบินเขาทันที ฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกหาคนที่บุคลิกภาพดี บุคลิกฝึกกันได้ไม่ยากเลยค่ะ